Campervan Thailand by Lucky สวัสดีครับ วันนี้มาชมอีกหนึ่งผลงานครับ คันนี้ก็มีห้องน้ำอีกเช่นเคยครับ เรามาดูกันนะครับว่าภายในมีอะไรบ้าง คันนี้รวมจบแล้วจะอยู่ที่ 230,000 ครับ มาตรงนี้จะเปิดพับขึ้นได้นะครับ วางของได้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นชักวันนี้ก็เก็บมุ้งครับ แล้วก็เก็บอะไหล่เครื่องมือ ตัวนี้ก็เก็บที่ชาร์จแบต ตัวนี้ก็เก็บของจิปาถะทั่วไปครับ ตัวนี้เราก็สามารถวางของได้ครับ ขึ้นมาตำแหน่งนี้จะเป็นไมโครเวฟครับ แล้วก็ตู้เย็น ตัวนี้ก็วางของได้ครับ ตัวนี้ก็เป็นแผงควบคุมไฟ ตอนนี้เปิดใช้งานไฟอยู่ครับ เรามาดูห้องน้ำกันต่อครับ เราก็เปิดตรงนี้ออกมา ก็เลื่อนมาก็จะเป็นห้องน้ำครับ นี่ครับ พื้นห้องน้ำเปิดไฟพัดลมดูดอากาศจะทำงานนะครับ ตรงนี้พัดลมดูดอากาศครับทำงาน นี่ก็พื้นห้องน้ำเป็นชักโครกเคลื่อนที่ครับ มาลองดูน้ำกันครับ ถ้าเปิดน้ำนี่ครับ ถังน้ำบรรจุอยู่ที่ 70 ลิตรครับ ก็มีที่วางสบู่ให้ตำแหน่งนี้ฝักบัวสายฉีดชำระครับ มาดูฝั่งนี้ก็ข้างบนจะเป็นพัดลมรถตู้ทั่วไปครับ ตรงนี้แอร์ ถ้าเราทำห้องน้ำแอร์เราจะย้ายมาด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะให้ข้างหน้าพื้นที่หัวมันจะได้สูงขึ้นครับ ตัวนี้ก็เป็นแอร์แยกคอยร้อนครับเขาเรียกว่าระเบิดคอยร้อน ต้องขอบคุณน้าเหลิมนะครับ ที่ช่วยแนะนำวิธีการติดตั้งครับ ตัวนี้ก็เป็นพัดลมดูดอากาศทั่วไปครับ แล้วก็มีทีวีใช้กล่อง Android ถ้าเราใช้ขนาด 24 นิ้ว ใช้กับรถที่มีห้องน้ำนะครับ มันก็จะพอดี ตรงนี้ขนาดมันจะได้พอดี ไม่เลย ถ้า 32 นิ้ว มันจะดูเลยออกมาแล้วก็ดูไม่สวยครับ จากตรงด้านบนฝั่งนี้ก็เก็บของได้ครับนะครับ ได้ 2 ช่องครับ เป็นโชคนะครับที่ใส่ไปมันก็จะลงนิ่มๆ ตรงนี้ มาดูฝั่งเตียงนอน เตียงตรงนี้จะสามารถนอนได้ 1 2 3 3 คน แล้วก็ จะ เอาไม้ ที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ มาพาดไว้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีแผ่นอยู่ด้านนอก ปกติจะไว้อยู่ หลังเบาะ นี่ครับ เราจะยกไปไว้ เมื่อกี้เพื่อที่จะทำเป็นเตียง วันนี้ได้ลูกสาวนะครับมา ช่วย ถ่ายคลิปให้ ครับ แล้วก็เอา แผ่นนั้นมาปูทับ นี่ครับ ก็ จะเป็นเตียงสามารถนอนได้ 3 คนครับ ถ้าเราจะปรับเป็น ที่นั่งเป็นโต๊ะทานข้าวครับ เราก็เอาแผ่นนี้ ยกออกก่อนนะครับ เอาไปไว้ด้านนอก แผ่นนี้จะมีขาของ โต๊ะครับ เดี๋ยวเราเอามาสวมใส่ ขาโต๊ะก็ จะเป็นลักษณะนี้ครับมาเป็นชุด เราแกะตัวนี้ออกครับ หมุนให้มันเข้าล็อกครับ ถ้าหมุนเข้าล็อกมันจะแข็งนะครับ จากนั้นเราก็เอาเตียงสวมใส่ได้ เป็นแผ่นรองเตียง เอามาเป็น แค่นี้ครับเราก็จะได้โต๊ะ ทาน กับข้าวนี่ครับ นั่งก็ได้4คนถึง6คนครับเอาสบายๆก็4คนกำลังพอดีครับ โอเคครับเรามา ดูด้านหลังกันต่อ ด้านหลังจะเป็นที่ เก็บคอยร้อน ที่แยกออกมาครับ ตรงนี้ ข้อดีของการแยกคอยร้อนคือเวลาใช้งานเราไม่ต้องเปิดฝาท้ายครับ ไม่เปิดฝาท้ายก็ สามารถใช้แอร์ได้ครับ ตรงนี้จะเป็นที่ วาง เวลาทำกับข้าวครับเราก็วางของได้หน่อยหนึ่งครับ ตัวนี้ก็เก็บของได้ มีปลั๊กไฟให้เผื่อได้ใช้งานด้านหลังครับ ตัวนี้ ถ้าพับเก็บ ข้างล่างก็ จะเป็นโต๊ะอีกชั้นหนึ่งครับสามารถ เลื่อนออกมาได้ เป็นโต๊ะ นั่งทานข้าวได้เอาเก้าอี้มานั่งแล้วก็วางของทานข้าวได้ครับ ตัวนี้เป็นไอเดียลูกค้านะครับลูกค้า คอมเมนต์มาแล้วก็ ทำให้ นี่ครับประมาณนี้ด้านหลังก็ มีมุ้ง กันยุง เผื่อนอนแล้วไม่ได้เปิดแอร์เราก็ เปิดพัดลม ดูดอากาศเปิดฝาท้ายแล้วก็เปิด มุ้งตัวนี้ได้ครับจะช่วยให้อากาศถ่ายเทได้ดียิ่งขึ้นครับ คันนี้หมดไปทั้งหมด 230,000 นะครับ ได้ส่วนลดของช่างกับของผมอีกคนละ 5,000 ก็เหลือ 220,000 ได้อุปกรณ์ตามนี้เลยครับ แบตเตอรี่ตัวนี้จะเป็นขนาด 280 แอมป์นะครับ ถังน้ำขนาด 70 ลิตรครับ แอร์ยี่ห้อชิคนะครับ แยกคอยล์ร้อนครับ ทีวี 24 นิ้ว ระบบน้ำก็ตามนี้ครับ ถ้ามีห้องน้ำนี่จะบวกไป 30,000 ถ้าไม่มีก็ตก 200,000 คันนี้ แต่มีห้องน้ำก็เลยกลายเป็นละ 230,000 ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับคันนี้ ต่อไปก็รอติดตามชมรถฮุนไดครับกำลังทำฮุนได ต่อจากฮุนไดก็จะเป็นรถคอมพิวเตอร์มีห้องน้ำเหมือนกัน ลักษณะการจัดวางก็จะคล้ายๆแบบนี้เลยครับ ครับผมวันนี้ลากันไปก่อน ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับที่ 086-220-6000 เป็นเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ครับ โดย Campervan Thailand by Lucky ขอบคุณครับ